สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านครับ ช่วงนี้ก็ออกต่อนกอยู่ครับ แต่ก็บ่ค่อยได้ลงในช่องยูทูบปานใดครับพี่น้อง ก็ลงแต่ในแอปสีฟ้าครับพี่น้อง เข้าไปติดตามกันได้ครับ นกเขาใหญ่สกลนคร ชื่อเดียวกันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาเจ้าหลิ่วออกหมายข้างทางครับพี่น้อง บรรยากาศก็ลมแฮงครับ ลมแต่เช้าเลย ออกมาก็เจ้าหลิ่วก็บ่ทำให้ผิดหวังครับพี่น้อง ฝั่งป่าทางนี้เป็นถนนใหญ่ครับพี่น้อง แต่มีป่าขวางกั้นไว้ มื้อนี้ก็เจ้าหลิ่วก็บ่ทำให้ผิดหวังครับพี่น้อง ขึ้นไว้ก็ได้ยินเสียงคู่ เสียงเรียก เสียงคู่อยู่ตัวเดียวครับ บ่ได้ยินเสียงคู่ต่อสู้ แต่ก็พอย่างมาเบิ่งก็เรียบร้อยครับพี่น้อง เจ้าหลิ่วก็จัดแล้วหนึ่งแต้มครับมื้อนี้ ช่วงเช้ากันครับ ตัวใหญ่ดีครับพี่น้อง หัวก็เป็นสองท่อนครับ กูเร็ว หมานอย่างต่อเนื่องครับช่วงนี้ เจ้าหลิ่วก็ ครับพี่น้องผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้อง สวัสดีครับ